ครับผมวันนี้ ผมสิมาเบิงพามาเบิงไร่นาสวนผสมนะครับผม อ่า สวน นาย พลสร้อยจิตรนะครับ นามสกุลเดียวกันครับผม กระท่อมครับผม ไปไปเบิ่งกันครับพี่น้อง เจ้าของเพิ่งกับว่าอยู่แต่ห้างกระจายทายแต่กระท่อมครับผมทอมยอดกระท่อมยอดฮิตนะครับเนาะ ยามเพิ่นอยู่เขาคอยมาถ่ายเอาครับผม แต่เขาถ่ายกระท่อมครับ ตอนนี้ก็ ผู้ใดเพิ่นมีใหม่เพิ่นก็เฮ็ดเป็นกระท่อมแบบยอดฮิตครับผม งบประมาณโอ้ ละมุดไปหลายครับผม ถ่ายแบบสวยๆเบิ่งเสา หกต้นครับ มาตรฐานเนาะครับพี่น้องเนาะ เป็นแบบมือเดิน เพิ่งมาแงนครับผม เอาแบบให้เบิ่งครับ เห็นบ่ล่ะพี่น้อง บรรยากาศสวนครับผมปลูกข้าวโพด เนื้อที่สามที่ไร่ครับ หมอแก่การไว้พักผ่อนหย่อนใจครับผมพี่น้องทุกผู้ท่านครับผม เป็นแบบเสา อ่าไม้แดงครับผมต้นแดง ตัวนี้มันก็บอกว่าถือนะครับพี่น้องคันถ้าบ่มีไม้มันก็ คันถ้าบ่มีไม้ มันก็สิอาจสิใส่ราคาเวลาไปซื้อใหม่ซื้อหยังครับผม สวนเสียเพลินครับ ให้เบิ่งแบบครับผมโครงสร้างเหล็ก โครงสร้างเหล็กนะครับเนาะ เพิ่นก็เฮ็ด เกษตรผสมผสาน มะพร้าว ข้าวโพดครับผมเป็นข้าวโพดหวานครับผม นกนกอยากที่เขามาแต่ว่า พอดีเดี๋ยวได้มาไล่นกให้เพิ่นครับผมนี่แบบครับผม เนาะ หาใหม่กันเอาเด้อพี่น้องเด้อ ทราบทราบว่าเพิ่นว่าเพิ่นหมดหลายอยู่ครับผมแต่ มันบ้านแล้วนะครับผม เอาแต่โค้งเล็กก็ซื้อกับโอ้ แปดหมื่นเด้อครับเด้อเนาะพี่น้องเนาะ ผมตีไปเลยครับผมประมาณนี้แหละประมาณ เอาแต่แบบกระสอบสวยๆครับผมบ่หันการาคาเนาะครับพี่น้อง ไว้พักผ่อนหย่อนใจครับ นี่ แบบเถียงนาน้อยครับผม เสาหกต้น กระทัดรัด นี่นะครับผมสวรรค์บ้านนา ของแท้ครับ เออ มาทักทายกันกับบ่าวน้องในหน้าครับพี่น้องเลย ครับผมพี่น้องทักทายกันกับบ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตรครับผมพี่น้อง อ่า ผ่านมากอ่ะถ่ายเถียงหน้า หน่อยให้พี่น้องด้วยครับผมเถียงหน้าหน่อยอยู่ บ้านตะเคียนครับผมบ้านตะเคียนหมู่ เก่าตำบลตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับผมพี่น้องเอาแบบสวยๆงามๆให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะพี่น้องไปถ่ายกันครับผม ว่าเพิ่นว่างโครงสร้างกันไหนพี่น้องก็จะได้เบิ่งน้ำเนาะเบิ่งจากด้านล่างนี่ครับพี่น้องเบิ่งจากด้านล่างครับ ใครๆก็อยากได้ครับผมพี่น้องแบบนี้ มันจะเป็นสไตล์แบบ คิดเอาเองครับผม สไตล์แบบ คลาสสิกเนาะพี่น้องเนาะ โมเดิร์น ให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับผมจากด้านหลังด้านข้างครับผม การวางโครงเหล็กโครงเหล็กโครงสร้าง เห็นไหม สุดยอดครับผม อยู่ นี่แหละครับผมกับสวนกับบ่ใหญ่ครับผมเพิ่นก็มีที่หลายหม่องแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดแบบ อ่า พ่อได้พักพิงครับผมนี่แหละครับ บ่าวน้องก็ได้ถ่ายให้เบิ่งกัน ไปจะได้ครับผม พี่น้องถือใจบ่ครับ ถือใจบ่ คันถือใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องบ่าวน้องก็จะได้ถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นแรงกำลังใจนะครับผมพี่น้อง เจ้าของคนบ่อยู่ก็เลยบ่หันเข้าสวนเพิ่นเพราะว่า เพิ่นบอกว่ามาถ่ายเอากระท่อมที่เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิมาเฝ้านก นกอิหยังก็ครับพี่น้องนกไอ้ นกแก้วมาโคโอ้ยบ่แม่น นก นกแขกครับผมมันมาอันนี้ มากินข้าวโพดเพิ่น แบบสวยๆเลยครับเด้อ อ่ากระทัดรัดครับผม เถียงนาน้อยยอดฮิตในตอนนี้แหละครับผมแต่ว่าบางคนเพิ่นก็เอาเสาปูนบางคนเพิ่นก็เอาเสาปูน แต่ของอ่า เสียเพิ่นนี่เพิ่นเอาเสาไม้แดงพอดีเพิ่นเพิ่นมีไม้แดงเนาะครับเนาะเพิ่นมีไม้แดงอยู่ในทุ่งไร่ทุ่งนาครับผมเนี่ยเอาพี่น้องนะ บรรยากาศรอบข้างครับผม อากาศค่ำๆแรงครับผม แรงมืดพี่น้องเอ้ยบอกว่าถือครับผมตอนนี้ พึ่งพาตนเองนะครับพี่น้องเศรษฐกิจแบบนี้ครับผมต้องพึ่งพาตนเองครับนี่ สวรรค์บ้านนาเสาหกต้น ยอดฮิต ติดชาร์ตอ่า ครับผมก็ได้ตายให้พี่น้องได้เบิ่งกัน พอข่าวๆครับผม ยามเพิ่นมาสวนจะคอยได้ถ่ายเพิ่นเพราะเพิ่นเฮ็ดเพิ่นปลูกของขาย ครับผมขายดิบขายดีครับพี่น้อง มุกข้าวโพดนี่กับบักแตงโมแต่ว่าแตงโมเพิ่นบ่ค่อยเน้นครับผมเพิ่นสิเน้นเพิ่นสิเน้นข้าวโพดครับผม นี่ บรรยากาศเพิ่นติดคู่ห้วยครับ จอคู่ห้วยครับโอ้ยมันก็เว้ายากเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งว่า ยากขอยากขอยากพี่น้องเอ้ย แรงแห้ง อืม ขากล่องไปถูกตีบตัวแดงแล้วพี่น้องเอ้ย แบตสิหมดแล้ว แต่แบตบ่หมดก็ยังคือเก่าครับผม ตัวนี้ สไตล์โมเดิร์นคือว่าเนาะพี่น้องเนาะ ฝากเบิ่งฝากแง่งกันครับพี่น้องมีแบบมีหยังกายเดี๋ยวพี่น้องได้เบิ่งกันครับผม มุกเทือก็ บรรยายให้พี่น้อง แต่โครงเหล็กซื้อคร่าวๆนี่กับเบิดไป หมื่นกว่าแล้วครับผมเทิงหลังคานี่ประมาณสิแปดสองหมื่นบ่เพราะว่าทุกมือนี่มัน วัสดุอ่า อุปกรณ์ก่อสร้างก็อยากสิมีราคาเนี่ยนะครับเนาะเดี๋ยว รอบหลังรอบหน้าผมได้พายบ่าวน้องได้ผ่านมากกับสิไทยทอดให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับผม แล้วก็ไทยภายในสวนเพิ่นว่าเพิ่นนี่ สวนนี่เพิ่น จังไดจังได เพิ่นมีรายได้โอ้หลายอย่างครับผมนายเพิ่นเฮา โอเคครับผมพี่น้อง นี่ติดหวยครับผมทางไปสวน ทางไปหน้าบ่าวนองนะครับผมไปพี่ ปุ่นครับ ครับผมพี่น้องสำหรับวันนี้ผมบ่าวน้องก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับผมจะได้ก็ฝากติดตามผลงาน ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อพี่น้องบ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตรครับผม อยู่แบบพอเพียงของเพิ่นครับผมสวนกระท่อมในเพิ่นครับผม กระท่อมน้อยพอเพียงครับผมนี่ อยู่แบบมีความสุขครับผมนะอ่าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมฝากเป็นแรงกำลังใจให้บ่าวน้องครับผมทุกผู้ท่านครับผมพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งทุกผู้ท่านครับ ลำด้วยลำด้วยครับสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงพี่น้องสวัสดีครับผม